ผู้ว่าลำพูนลงพื้นที่ฝายบ้านยูหลังน้ำกวงเพิ่มสูงขึ้นเพื่อตรวจสอบเครื่องผลักดันน้ำเร่งระบายน้ำลงน้ำปิง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฝายบ้านยูอำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนลงพื้นที่ติดตามการระบายน้ำของฝายบ้านยูเพื่อผลักดันน้ำลงสู่น้ำปิง ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานชลประทานจังหวัดลำพูนได้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำหน้าฝาย น้ำกวงบ้านยูดังกล่าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วในการไหลของน้ำและเร่งระบายน้ำกวงลงสู่น้ำปิงไงขณะที่เช้าวันนี้มีฝนตกมากส่งผลให้ปริมาณน้ำในในลำน้ำกวงสูงขึ้นล่าสุดเวลา สิบสี่นาฬิกา พี ห้า สะพานท่านางระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องและยังเกินระดับน้ำล้นตลิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนจุด พี เจ็ดสิบหก บ้านแม่อีไฮอำเภอลี้จุด พี แปดสิบห้า บ้านไหลแก้วอำเภอบ้านโฮ่งจุด พี เจ็ดสิบเจ็ด บ้านศพสปวดอำเภอแม่ทาและจุด พี แปดสิบเจ็ด บ้านป่าซางอำเภอป่าซางทั้งสี่จุดระดับน้ำต่ำกว่าระดับล้นตลิ่งแล้ว ผู้ว่าลำปางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอสบปราบอำเภอเถิน อำเภอแม่พริก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนางสุพรรณีฉายบุตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนายปกรณ์กนวลีปลัดจังหวัดลำปางและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำสำรวจความเสียหายพร้อมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านวังพร้าวหมู่สามอำเภอสบปราบบ้านหนองบัวหมู่หกตล้อมแรดอำเภอเถินและบ้านนกระบาดหมู่ห้าตำบลพระบาทวังตวงอำแม่พริกภายหลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนหลายหลังคาเรือน จังหวัดแม่ฮ่องสอนติดตามผลการดำเนินของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมประดิษฐ์จองคำศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงานให้เกิดเป็นรูปธรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม จังหวัดเชียงรายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงครัวเคลื่อนที่ยังคงผลิตอาหาร แจกจ่ายผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดเชียงราย หนึ่ง วัดห้วยปลากั้ง ครัวพบโชค สอง ครัวสโมสไรไลออนเชียงราย เปิดอยู่ที่เกรียงสุวรรณค้าข้าวฝั่งมิน